คุณไปบอกอะไรกับเพิร์ดเรื่องผมกับหนูดาว คุณทำแบบนี้ทำไม
ทำไมฉันทำไม่ได้ ในเมื่อฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณ ฉันมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
สิ คุณเลิกใช้อารมณ์ แล้วเรามาพูดกันด้วยเหตุผลดีกว่า
ฉันจะพูดกับคุณด้วยเหตุผล ก็ต่อเมื่อคุณยกเลิกการหย่าระหว่างเรา
คุณก็รู้อยู่แล้ว ว่าเรื่องของเรามันถึงทางตัน เราไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก
ไม่จริง ไม่มีเรื่องอะไรถึงทางตัน ถ้าเราพยายาม โดยเฉพาะเรื่องการแต่งงานของเรา ฉันเพิ่งเอารูปเซตนี้ให้อเพริดดู ก่อนที่อเพริดจะออกไปจากบ้านหลังนี้ ฉันว่าแทนที่คุณจะเอาเวลามาโวยวายกับฉัน คุณเอาเวลาไปหาคำแก้ตัวกับอเพริดไม่ดีกว่าหรอ หรือว่าคุณอยากจะให้ฉันกดส่งรูปเหล่านี้เข้าไปในเพจบริษัท เอาไหมมาดูกันก็แล้วกันนะคะ ว่าเรื่องครั้งนี้ใครจะเดือดร้อนกว่ากัน คุณหรือว่าฉัน
BugabooInter